ลูก เป็นคนลาวและก็เป็นลูกพระราช เป็นผู้นำบุญหลักครอบครัวแรกของนครเมลเบิร์นประเทศเลีย
ครับ
ใช้บ้านเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 พ่อแม่พี่ชายน้องชายของลูกทั้งหมดอยู่ที่อเมริกายกเว้นลูกเองซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวที่อยู่ประเทศออสเตรเลีย พ่อแม่พี่น้องของลูกที่อยู่อเมริกาก็ได้ร่วมบุญกับวัดพระธรรมกายเสมอมา โดยเฉพาะพี่ชายชื่อสมใจศรีหราชก็เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันและก็เป็นลูกพระราช พี่ชายคนนี้เป็นกัลยาณมิตรแนะนำให้รู้จักวัดพระธรรมกาย โดยโทรศัพท์ทางไกลจากอเมริกามาชวนให้ทำบุญกับวัดพระธรรมกาย
ครับ
ลูกชื่อสมไทยเดชพระคุณ ปี 2540 พี่สมใจได้เดินทางมาเยี่ยมที่ออสเตรเลีย ช่วงวันอาทิตย์ต้นเดือนก็เตรียมอาหารร่วมพิธีบูชาข้าวพระ โดยนึกถึงพิธีกรรมที่วัดพระธรรมกายแล้วก็ชวนกันไปทำบุญที่วัดลาว พี่ชายบอกย้ำเสมอก่อนกลับอเมริกาว่า บุญบูชาข้าวพระอาทิตย์บุญบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนที่พี่แนะนำให้ทำนี้ ต้องทำทุกเดือนอย่าให้ขาดนะเพราะเป็นบุญใหญ่ กลางปีพ.ศ. 2541 พระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมได้เดินทางมา ปฏิบัติศาสนกิจที่ออสเตรเลีย และได้ติดต่อลูกว่าจะเดินทางมาเยี่ยมที่นครเมลเบิร์น ขอให้ลูกได้รวบรวมญาติพี่น้องชาวลาวชาวไทยที่รู้จัก จะได้มาฟังธรรมและปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งในตอนนั้นลูกรู้สึกตื่นเต้นทำตัวไม่ถูก ลูกยังพูดกับพระอาจารย์ไม่เป็นเลยเช่น
โอ้โห ครับ
พระอาจารย์ท่านใช้คำว่า อาตมาจะมาแน่นอน ลูกก็ตอบรับว่าอาตมาก็เต็มใจต้อนรับ อาจจะเตรียมกุฏิไว้ให้หลังนะลูกนะ แต่เดี๋ยวนี้ลูกใช้คำพูดกับพระภิกษุได้ถูกต้องแล้วเจ้าค่ะ
ครับ
ทุกครั้งที่พระอาจารย์จะเดินทางมาจากซิดนีย์มาเทศสอนที่เมลเบิร์น ร้านอาหารของลูกจะขายดีขึ้นกว่าปกติถึง2 เท่าเสมอ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แม้ว่าจะผ่านมาเกือบ6 ปีแล้วก็ตาม ทุกครั้งที่ลูกขายอาหาร ใจก็จะนึกถึงบุญบ่อยๆและก็นึกบ่อยๆว่าให้ลูกค้ามา ลูกค้าก็มาเข้าร้านจริงๆเลยเอาเคล็ดนี้พูดบ่อยๆซึ่งต่อมาก็มีพระอาจารย์มาประจำทุกเดือนเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อย ลูกได้รวมคนไทยคนลาวคนเวียดนามคนออสเตรเลียมาปฏิบัติธรรมเป็นประจำไม่เคยขาด ลูกทำบุญทุกๆบุญค่ะโอ้เยอะแยะเลยตลอด5 ปีกว่า
ครับ
บุญทุกบุญเลยมันเยอะ ขออ่านข้ามไปนะลูกนะ
ครับ
ลูกกราบขอความเมตตาครูไม่ใหญ่เรื่องคุณพ่อค่ะ คุณพ่อของลูกเป็นนายทหาร เมืองลาวต้องมาอยู่อเมริกา คุณพ่อได้พาครอบครัวลูกและลูกชายทุกคนมาอยู่ด้วย เว้นแต่ลูกสาวคนเดียวคือลูกต้องไปออสเตรเลีย เมื่อคุณพ่อย้ายมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ก็ได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากนักบวชของศาสนาอื่น คือบาทหลวงในศาสนาคริสต์ จึงทำให้คุณพ่อและครอบครัวทุกคนเปลี่ยนจากที่เคยนับถือศาสนาพุทธไปนับถือศาสนานั้น ยกเว้นพี่ชายที่ชื่อสมใจ ยังคงนับถือศาสนาพุทธเช่นเดิม แม้คุณพ่อจะนับถือศาสนาอื่นแล้วแต่ก็ไปร่วมพิธีทางพุทธศาสนาบ้างเป็นครั้งคราว
ครับ
แต่เดิมไม่เคยรู้จักวัดพระธรรมกายมาก่อนจนกระทั่งปี 40 พี่สมใจก็ได้เข้าร่วมโครงการบรรพชาที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย คุณพ่อได้เดินทางไปร่วมงานจึงเกิดความประทับใจอย่างมากที่เห็นลูกชายบวช และประทับใจในการแสดงธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
จึงเกิดความเลื่อมใสและร่วมสร้างบุญกับวัดพระธรรมกายเรื่อยมาทั้งที่อเมริกาและเมืองไทยอย่างสม่ำเสมอ ปี 45 คุณพ่อป่วย ด้วยมะเร็งกระดูก ลูกก็อยากกลับไปออสเตรเลีย ตอนช่วงนั้นมันช่วงที่ใกล้พิธีงานบุญสลายร่างคุณยายอาจารย์ลูกอยากไปร่วมงาน คืนนั้นลูกก็ฝันเห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มาหาที่บ้านและได้บอกว่าลูกรู้ไหมว่าทำบุญกับคุณยายอาจารย์จะได้บุญขนาดไหน ให้เอาข้าวของแล้วตามหลวงพ่อมาก็นำไปถวายพระเพราะจะมีพระมากันเยอะนะลูก ลูกก็นึกในใจว่าทำไมต้องมาเรียกเพราะตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนเลยไม่ออกไป แล้วคนตั้งเยอะแยะทำไมมาเรียกทำไมไม่เรียกทำไมจึงมาเรียกแต่ลูก แล้วหลวงพ่อก็เดินออกไปจากบ้านแต่ลูกไม่ได้ตามไปในฝันหลวงพ่อเข้ามาเรียกอีกครั้ง แล้วก็บอกว่าข้าวของเหล่านั้นหลวงพ่อเอาไปให้ได้แต่อยากให้ลูกเอาไปทำบุญด้วยตัวเองจะได้บุญมากและตามหลวงพ่อมานะ ลุงเช้าจึงบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าจะกลับออสเตรเลียและจะไปร่วมงานบุญสลายร่างคุณยายอาจารย์
ครับ
คุณพ่อได้ฟังดังนั้นก็เลยกล่าวกับลูกว่า อย่าเพิ่งกลับเลยนะลูกนะเพราะปีนี้พ่อจะตาย
อ๋อ
หากลูกกลับไปก็จะไม่ได้เห็นหน้ากันอีก แต่ลูกตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเดินทางกลับออสเตรเลียและร่วมบุญในงานสลายร่างคุณยายอาจารย์ หลังจากนั้นลูกก็กลับมาออสเตรเลีย มาเปิดกิจการร้านอาหารและทำหน้าที่ผู้นำบุญต่อไป ก่อนเข้าพรรษาในนั่นเองคุณพ่อก็ล้มป่วยอาการทรุดหนัก ด้วยโรคมะเร็งในกระดูก คุณแม่จึงได้ดูแลปฏิบัติอย่างใกล้ชิดทั้งการรักษาพยาบาลและการแนะนำให้สร้างบุญอย่างเต็มที่ ทั้งสวดมนต์นั่งสมาธิทำทาน และเข้ารับฟังการถ่ายทอดเสียงโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเป็นประจำ และได้ทำบุญใหญ่เป็นประธานกองกฐินพระราช45แต่อธิษฐานผ้าไตรในขณะที่ป่วยหนักจนวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งลูกก็ไม่ได้เห็นหน้าคุณพ่ออีกดังเช่นคุณพ่อท่านพูดว่าจริงๆเพราะลูกไม่สามารถเดินทางไปอเมริกาได้ทันก่อนท่านจะสิ้นบุญ รวมถึงงานศพของท่านด้วย ขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อกราบเรียนถามดังนี้ปรโลกของคุณพ่อเป็นอย่างไรบุตรหลานสร้างบุญให้ได้ สร้างบุญให้ได้รับหรือเปล่าคะ ทำไมคุณพ่อจึงต้องเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นในช่วงหนึ่งแต่ก็ได้กลับมาร่วมบุญกับหมู่คณะอีกครั้ง
ครับ
ลูกทำกรรมอะไรจึงเป็นลูกคนเดียวที่ต้องแยกกันอยู่คนละประเทศกับพ่อแม่และพี่น้อง
ครับ
ว่ากัน รวดเร็วเลยนะจ๊ะ
ครับ
คุณพ่อตายด้วยโรคมะเร็งในกระดูก ซึ่งเป็นกรรมปัจจุบันแต่ครูไม่ใหญ่คงไม่บอกหรอกกรรมอะไร
ครับ
อันนี้ฝันในฝันกันนะ
ครับ
ฝันหลับแล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะกัน
ครับ
ฝันไปนะ
ครับ
ตายแล้วไปเกิดเป็นยักษ์ชั้นสูง
โอ้
ของชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
มีวิมานเป็นทอง มีบริวาร ยักษ์ชั้นสูงน่ะเป็นยักษ์รูปหล่อ
อ๋อ
ไม่มีเขี้ยวงอก
ครับ
นอกจากเวลาโกรธหรือแสดงฤทธิ์
อ๋อ
ที่ไปเกิดเป็นยักษ์ตรงนี้ก็เพราะได้ทำบุญ ในพระพุทธศาสนา
ครับ
ในช่วงสุดท้ายของชีวิต
โอ้
เช่นได้บวชลูกชาย ได้สวดมนต์ทำสมาธิทำกฐินพระราชปี45เป็นต้น
ครับ
ปกติท่านจะค่อนข้าง เฮี้ยบ เข้มงวดมีวินัยแบบทหาร ได้รับบุญทุกบุญที่บุตรหลานอุทิศไปให้สภาพก็ดีขึ้นกว่าเดิม ที่พ่อยังไม่ ขึ้นไปสูงกว่านี้ก็เพราะพ่อ ยังมีความแค้นลึกๆที่ไม่สามารถปกป้องผองภัยผ่านได้
โอ้ ครับ
ทำให้ใจท่านไม่ใสเท่าที่ควร
อ๋อ
เหตุที่พ่อจำต้องเปลี่ยนศาสนา ในตอนที่เริ่มมาอยู่ในอเมริกาใหม่ๆนั้น ก็เพราะว่า ประโยชน์เกื้อกูลกันในปัจจุบัน
ครับ
เขาได้ดูแลช่วยเหลือพ่อ พ่อก็เกรงใจ อีกประการก็ชอบแนวคำสอน ของศาสนานั้นที่ต่อต้านผองภัยพาน
ครับ
ซึ่งมาพ้องกับความรู้สึกลึกๆของพ่อ
อ๋อ ครับ
ที่พ่อรู้สึกลึกๆนะ
ครับ
และกรรมในอดีตเคยเกิดเป็นเสนาบดีของพระราชาในหัวเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ในยุคปลายของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง
ครับ
พระราชาเปลี่ยนศาสนาไปเข้ารีตศาสนาอื่น
อ๋อ
เพราะเหตุผลทางการเมือง
ครับ
ที่มหาอำนาจในยุคนั้นนับถือศาสนาอื่น
ครับ
และก็ได้ถูกบีบให้นับถือศาสนาตาม เมื่อพระราชาถูกบีบให้เปลี่ยน ตัวเป็นเสนาบดีก็ต้องถูกบีบไปด้วย
อ๋อ
ทั้งที่ตัวยังเลื่อมใสในพุทธศาสนา
ครับ
ทั้งเคยสร้างบุญในพระพุทธศาสนาเอาไว้ด้วย
อืม
ชาตินี้ก็เลยต้องเปลี่ยนศาสนาไปชั่วคราว
ครับ
เพราะมีเชื้ออย่างนี้เป็นทุนเดิมอยู่ แต่ลึกๆก็ยังนับถือพระพุทธศาสนาอยู่
ครับ
ให้ ที่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะไม่ใช่เป็นกรรมอะไรนะลูกนะ แต่ว่าเป็นบุญและหน้าที่ ที่ลูกจะต้องไปเป็นผู้นำบุญ รวบรวมพี่น้องนักสร้างบารมีในออสเตรเลีย ให้เขาได้หันมาสนใจสร้างบารมีในพระพุทธศาสนา เป็นบุญและเป็นหน้าที่ของลูกนะลูกนะไม่ได้มีกรรมอะไรที่พลัดพรากจากพ่อแม่หรอกต้องมาทำหน้าที่นะ เป็นทหารกองทัพธรรม นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Case Study โดยย่อๆสำหรับวันนี้